ก็ยังเป็นเดือนที่เรานั้นจะได้ส่งท้ายปีเก่าร่วมกันด้วยดังนั้นการจัดงานวันนี้ก็ถือว่าเป็นในหลายวาระโอกาสที่มารวมกันเป็นหนึ่งให้ทุกๆคนนั้นได้มาพบเจอกันมาแสดงความรักความสามัคคีต่อกัน แล้วก็ที่จะเป็นส่วนเพิ่มมาก็คือขอให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะคะ ยังไม่ได้อวยพรเลย ขอบคุณมากค่ะสาธุก่อนเลยนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะที่ได้เข้ามาร่วมกันการจัดการจราจรนะคะที่เราได้มีความปลอดภัยเรื่องของความปลอดภัยด้านสุขภาพนะคะหน่วยฉุกเฉินนะคะก็มีการเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วก็ทางคณะกรรมการทุกคนที่ได้ร่วมการดำเนินงานในครั้งนี้อิมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะคะที่ได้ทำให้กิจกรรมของชมใดก็ขออภัยเป็นตัวแทนของทางทุกๆคนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการจัดครั้งหน้านะคะก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นเนาะในเรื่องของการจัดการจราจรอาจจะต้องเชิญ อาสาสมัคร
สาม สองหนึ่ง ไอ้ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่านะครับกิจกรรมการเดินวิ่งนะครับการกุศลนะครับทำดีเพื่อพ่อนะครับ โดยท่านประธานนะครับท่านสสดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะนักกีฬาของเรานะคะเข้าประจำจุดนะคะเพื่อเริ่ม